นิทานเรื่อง ปากกับใจไม่ตรงกัน จันตา หญิงสาวที่เกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะร่ำรวยมาก และจันตานั้นเป็นลูกสาวคนเดียว จึงทำให้คุณนายนารี กับท่านเจ้าเมืองสำราญ สองสามีภรรยา รักและตามใจบุตรสาวคนนี้มาก และเมื่อลูกสาวเติบโตขึ้นจนเป็นสาวสะพรั่ง เจ้าเมืองสำราญ บิดาจึงต้องการให้ลูกสาว แต่งงานกับท่านขุนหาญกล้า บุตรชายของเพื่อนสนิทที่ทั้งสองคนนั้น เคยได้ให้คำมั่นสัญญากันเอาไว้ ตั้งแต่สมัยออกศึกด้วยกัน ว่าถ้าหากสองคนนั้นรอดตายจากศึกสงครามในครั้งนี้ได้ และได้กลับมาบ้านเกิดเมืองนอน ได้เห็นหน้าพ่อหน้าแม่อีกครั้ง ทั้งสองคนจะให้ลูกของตนนั้นแต่งงานกัน เพราะว่าสองครอบครัวเป็นเพื่อนที่รักกันมาก ที่เคยร่วมเป็นร่วมตาย จะได้มาเป็นทองแผ่นเดียวกัน จนเวลาผ่านไปสิบแปดปี ท่านขุนสำราญ จึงต้องการส่งข่าวคราวไปหาขุนวังไกล เพื่อนรักที่อยู่ทางเหนือ เพื่อทั้งสองจะได้นัดหมายและตกลง จัดงานแต่งงานให้กับจันตาและขุนหาญกล้า ในเช้าตรู่ของวันหนึ่ง ในขณะที่ท่านสำราญกับคุณนาย สองสามีภรรยาได้นั่งดื่มชาอยู่ที่หน้าเรือน โดยมีบ่าวคอยพัดวี แล้วบ่าวบางคนก็กำลังยกสำรับของว่าง เพื่อเอามาให้กับเจ้านายทั้งสอง คุณนายนารีภรรยาจึงได้ถามคุณสำราญ ผู้เป็นสามีไปว่า คุณพี่เจ้าคะ คุณพี่จะขึ้นเหนือวันไหนเจ้าคะ น้องจะได้ให้บ่าวไปจัดเตรียมเสื้อผ้า แล้วเตรียมเรือเอาไว้ เผื่อขาดเหลืออะไร จะได้เตรียมการเพิ่มนะเจ้าค่ะ คุณสำราญยกชาขึ้นจิบ ก่อนที่ท่านจะวางชาในมือลง แล้วตอบภรรยาไปว่า พี่คงจะต้องรีบเดินทาง ภายในอีกสามวันข้างหน้านี้เลยล่ะ แม่นารี เพราะถ้าหากชักช้า ประเดี๋ยวทางโน้นจะรอนาน นี่พี่ก็เพิ่งได้รับข่าวมาว่า คนที่ส่งข่าวที่ลงมาวันก่อน ว่าขุนไกลนับวันรอแล้ว คุณนายนารีจึงได้ถามสามีต่อไปว่า แล้วลูกจะไม่โกรธด้วยเจ้าค่ะ แม่จันตาลูกสาวของเรายิ่งไม่ยอมใครอยู่ด้วย หากลูกรู้ว่า เราสองคนบังคับ หรือว่าสั่งให้ลูกไปแต่งงานกับคนที่ลูกไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน อีฉัน ไม่อยากจะคิดเลยเจ้าค่ะ นารี ภรรยาพูดพร้อมกับทำสีหน้าค่าตาเป็นกังวล และหนักอกหนักใจอยู่ไม่น้อย โดยที่มีจันตาบุตรสาวนั้น ยืนฟังอยู่ด้านหลังของต้นเสา เพราะเป็นจังหวะที่เธอเดินลงมาจากเรือนพอดี และจันตายังคงยืนเพื่อรอฟังคำตอบว่า ขุนสำราญผู้เป็นบิดานั้น จะตอบนารีผู้เป็นภรรยาแม่ของเธอนั้นไปว่าอย่างไร ยังไงจันตาก็ต้องแต่งหัวเด็ดตีนขาดยังไงก็ต้องแต่ง หรือแม่นารีคิดว่าจะปล่อยให้ลูกสาวของเรา ไปคว้าเอากุลีมาทำผัวเล่าข้าไม่ยอมหรอกนะ ข้าคงหัวใจวายตายไปเสียก่อน เจ้าคุณหาญกล้า คนรุ่นใหม่หน้าตาดีฐานะและชาติตระกูลก็ดีและอนาคตก็ยังไปได้อีกไกลเป็นบุญวาสนาของลูกเราแล้ว แม่นาลีแม่นาลีเห็นว่าอย่างไรเล่าข้าพูดถูกหรือไม่ เรือล่มในหนอง แล้วทองจะไปไหนเสีย ไม่หัวเด็ดตีนขาดยังไงข้าก็ไม่แต่ง ข้าจะไม่ยอมแต่งงานกับคนที่ข้าไม่เคยเห็นหน้าอย่างเด็ดขาดจันตาที่ซุ่มฟังบิดาและมารดาพูดคุยกันอยู่ หญิงสาวทนไม่ไหวจึงได้โผล่พูดออกมาในทันที ท่านพ่อท่านพ่อจะแต่งก็แต่งไปคนเดียวเถิดเจ้าค่ะ อย่าได้มาบังคับลูกเลย หน้าตาผู้ชายคนนั้นเป็นเยี่ยงไรลูกยังไม่เคยเห็นเลย ท่านขุนสำราญพยายามจะอธิบาย ถึงความหวังดีให้กับลูกสาวได้ฟัง แต่ทว่าจันตาบุตรสาวนั้น ก็น้อยใจแล้วหันหลังให้พ่อกับแม่ นางเดินขึ้นไปบนเรือน ทำให้นารีผู้เป็นมารดาส่ายหัวและถอนใจออกมาเฮือกใหญ่ เห็นไหมล่ะคะคุณพี่ อีฉันว่าแล้วไม่มีผิด จันตาเมื่อรู้ว่าเธอนั้นจะต้องถูกจับให้แต่งงานกับผู้ชายที่เธอนั้นไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน หญิงสาวรับไม่ได้และไม่พอใจบิดากับมารดาเป็นอย่างมาก จันตานางตัดสินใจที่จะหนีออกจากบ้าน หญิงสาวได้เก็บข้าวของเครื่องใช้เท่าที่จำเป็น และใส่ไว้ในห่อผ้าเพื่อเตรียมจะหนี เสียงไก่ขันดังระงมขึ้น หญิงสาวที่เตรียมตัวเอาไว้แล้ว จันตาได้ย่องลงมาที่ท่าน้ำ เธอได้เอาผ้าพันใบหน้าของเธอเอาไว้ ก่อนที่จะพายเรือและเร่งฝีพายออกไปให้เร็วที่สุด จันตาใช้ผ้าไหมห่อหุ้มใบหน้าเอาไว้ เพื่อไม่ให้คนสงสัย หญิงสาวพายเรือออกมาไกลพอสมควร หญิงสาวจึงจอดเรือเอาไว้ แล้วจึงได้เดินทางเท้าต่อ เธอตั้งใจเอาไว้ว่าจะไปหางานทำในเมือง ซึ่งเป็นงานอะไร เธอก็ทำได้ทั้งนั้น ขอแต่ว่า อย่าบังคับให้เธอแต่งงานกับผู้ชายที่ไม่เคยเห็นหน้าค่าตามาก่อน พอดีเป็นจังหวะที่ขุนหาญกล้าได้นำสารจากขุนวังไกลผู้เป็นบิดา ขุนวังไกลได้สั่งลูกชายเอาไว้ว่า ให้ถือสารนี้มาให้กับคุณนายนารี กับท่านขุนสำราญ แล้วให้บุตรชายนั้นล่วงหน้ามาก่อน และบังเอิญจันตาหญิงสาวเกิดเหนื่อยและหิว หญิงสาวกระหายน้ำมาก จึงตั้งใจจะหาที่พัก และเดินเข้าไปในตลาดเพื่อจะหางานทำดังที่ตั้งใจเอาไว้ ในขณะที่ขุนหาญกล้ากำลังมัดเรือเอาไว้ และตั้งใจแวะพักที่เมืองแห่งนี้ พอดีจันตาหญิงสาวไม่ทันได้มอง นางจึงได้เดินสะดุดและไปชนเข้ากับขุนหาญกล้าเข้าพอดี ข้าขอโทษ แม่นาง ข้าขอโทษ ชายหนุ่มกล่าว เมื่อร่างเล็กๆ ของหญิงสาวมาชนเข้ากับร่างใหญ่ล่ำสันของชายหนุ่มเข้าพอดี ทั้งสองคนล้มลงทั้งคู่ หญิงสาวรีบลุกขึ้น แต่ชายหนุ่มกลับคว้าแขนของนางเอาไว้ ปล่อยข้านะ นางรีบผลักร่างนั้นออก ข้าขอโทษเถิดแม่หญิง จริงๆแล้วเจ้ามาชนข้าเองนะ พอชายหนุ่มกล่าวเช่นนั้น หญิงสาวจึงทำหน้างอขึ้นมาในทันที ชายหนุ่มจึงถามนางว่า เจ้าจะไปไหนหรือ ทำไมเจ้าเดินทางคนเดียวเล่า ดูดูแล้ว เจ้าไม่น่าใช่คนแถวนี้นะ หญิงสาวตอบว่า ข้ากำลังจะขึ้นไปทางเมืองเหนือ แต่ข้าหิวข้าวและกระหายน้ำมาก จึงแวะที่นี่เพื่อเข้าไปในตลาด แล้วอีกอย่างมันกำลังจะค่ำพอดี ข้าไม่รู้จะเดินทางต่อไปยังไง ชายหนุ่มได้ฟังจึงได้ทีและพูดต่อว่า ถ้าเป็นเช่นนั้น ข้าขอเลี้ยงข้าวเจ้าสักมื้อ เพื่อเป็นการไถ่โทษจะได้หรือไม่ หญิงสาวรู้สึกถูกชะตากับชายหนุ่มตั้งแต่แรกพบ ส่วนชายหนุ่มเองก็รู้สึกตกหลุมรักหญิงสาวตั้งแต่แรกพบเช่นกัน จันตาทำเป็นครุ่นคิดอยู่นาน ก่อนที่นางนั้นจะตอบชายหนุ่มไปว่า ได้สิ และแล้วทั้งสองคนจึงได้ไปนั่งกินข้าวและกินขนมด้วยกัน สองคนนั้นมีท่าทีสนิทสนมกันอย่างง่ายดาย จนขุนหาญกล้า เอ่ยปากให้หญิงสาวเดินทางไปพร้อมกับคณะตนด้วย ทางด้านหญิงสาวก็ไม่ปฏิเสธ เพราะว่าเธอนั้นยังไม่รู้เลยว่าจะเดินทางไปทางไหนก่อนดี จันตาจึงได้ตกลงและร่วมเดินทางไปกับขุนหาญกล้า โดยทั้งสองคนไม่รู้ว่าสองคนเป็นคู่มั่นคู่หมาย ที่พ่อของทั้งสองนั้นได้มั่นหมายเอาไว้ ตั้งแต่สมัยออกศึก ทางด้านขุนสำราญกับคุณนายนารี ทั้งสองสามีภรรยากระวนกระวายใจมาก กินไม่ได้นอนไม่หลับ เพราะเป็นห่วงบุตรสาว เห็นไหมล่ะคะคุณพี่ น้องว่าแล้วเชียว น้องกุ้มใจเหลือเกินเจ้าค่ะ ป่านนี้ลูกจะเป็นยังไงบ้าง สองสามีภรรยาถอนหายใจใส่กันเฮือกใหญ่ พี่ส่งคนไปตามหัวเมืองต่างๆแล้ว ไม่นานคงพบลูก ไม่เป็นไรดอก เจ้าอย่ากังวลมากเลย เจ้าค่ะคุณพี่ ภรรยาดมยาหอมแล้วดมยาหอมอีก กินไม่ได้นอนไม่หลับ โดยมีบ่าวคอยรับใช้และพัดวีให้อยู่ไม่ห่าง จันตาเมื่อได้ใช้เวลาอยู่กับขุนหาญกล้า ด้วยความสุภาพบุรุษของขุนหาญกล้า อีกทั้งชายหนุ่มยังปกป้องทำให้หญิงสาวรู้สึกปลอดภัย นางจึงหลงรักขุนหาญกล้าเข้าให้ในที่สุด และขุนหาญกล้าเองก็รักหญิงสาวด้วยเช่นกัน แต่จันตานั้นปากไม่ตรงกับใจ หญิงสาวแกล้งพูดไม่ดีและใช้ขุนหาญกล้าสารพัด แล้วยังขอร้องให้ขุนหาญปลอมเป็นสามีของเธอ เพื่อไปหลอกบิดากับมารดา และนางจะได้ไม่ต้องแต่งงานกับผู้ชายที่พ่อกับแม่นั้นเลือกเอาไว้ให้ แต่ขุนหาญกล้านั้นกลับรักนางเข้าแล้วจริงๆ และต้องการจะเป็นสามีของนาง หากมีบุญมีวาสนา ถึงแม้ว่าตนนั้นจะถูกจับคู่ให้แต่งงานกับหญิงที่พ่อของตนได้หาเอาไว้ให้ แต่ด้วยหัวใจที่เรียกร้องและรักนางไปแล้ว จึงทำให้ขุนหาญกล้าตกลงรับปากที่จะยอมหลอกเป็นสามีให้กับจันตา ชายหนุ่มจึงยอมช่วยจันตาเมื่อคุยกันแล้ว ทั้งสองคนจึงได้เดินทางต่อ เพื่อเดินทางมาที่บ้านของจันตา และนั่นก็เป็นที่อยู่เดียวกันกับที่ขุนวังไกลได้ให้เอาไว้ทั้งหมด ทำให้ขุนหาญกล้า รู้สึกแปลกใจว่าทำไมที่อยู่ถึงเป็นที่อยู่เดียวกัน และแล้วขุนหาญกล้าพร้อมคณะและจันตราก็ได้มาถึงท่าเรือ จันตานางคิดในใจว่าครานี้บิดามารดาคงบังคับเธอไม่ได้ หญิงสาวเดินมาพร้อมกับชายหนุ่มที่แกล้งหลอกว่าเป็นสามี ลูก ลูกแม่ นารีวิ่งเข้ามากอดลูกสาวด้วยความเป็นห่วง ท่านพ่อท่านแม่เจ้าคะ ลูกมีผัวแล้วเจ้าค่ะ คำพูดของลูกสาวทำให้บิดากับมารดาถึงกับอ้าปากค้าง ทันใดนั้นเอง เสียงเอะอะดังโวยวายก็ดังมาจากท่าเรือเมื่อคณะของขุนวัง ที่ใจร้อนอยากพูดคุยเรื่องแต่งงานของบุตรชาย ก็ได้มาถึงพร้อมกัน ท่านพ่อ ขุนหาญเอ่ยขึ้น ท่านพ่อมาได้อย่างไรขอรับ ขุนสำราญดีใจมากและรู้ได้ในทันทีว่า ชายหนุ่มผู้นี้ คือว่าที่ลูกเขยของตน เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว จันตาที่ปากกับใจไม่ตรงกัน นางบอกว่านางไม่ได้รักขุนหาญ ถึงแม้ว่าผู้ชายคนนี้จะเป็นคนเดียวกันก็ตาม และยังไง นางก็จะไม่ยอมแต่งงาน จนในที่สุด คุณนายนารี ผู้เป็นมารดา จึงได้คุยกับบุตรสาว จนจันตานั้นยอมแต่งงาน นางเองก็รักขุนหาญกล้าตั้งแต่แรกพบ และขุนหาญกล้าเองก็รักนางตั้งแต่แรกพบสบตาเช่นกัน ในค่ำคืนหนึ่ง ดวงจันทร์ดวงใหญ่ส่องแสงสว่างไปทั่วบริเวณ ชายหญิงสองคนที่เป็นคู่รักกัน ฝ่ายชายนั้นได้กอดร่างของฝ่ายหญิงอันเป็นที่รักเอาไว้แนบแน่น ส่วนฝ่ายหญิงก็อยู่ในอ้อมกอดของชาย อันเป็นที่รักอย่างอบอุ่น ไม่น่าเชื่อเลยนะเจ้าคะ ว่าเราสองคนจะบังเอิญได้พบกัน อีกทั้งเราสองคนยังเป็นคู่มั่นคู่หมาย ที่พ่อของเรานั้นได้มั่นเอาไว้ ชายหนุ่มจูบลงที่หน้าผากบางนั้น เบาๆ ในค่ำคืนนั้น ทั้งสองมีความสุขมาก ทั้งสองได้แต่งงานและครองรักกันอย่างมีความสุข ท่ามกลางความยินดีของพ่อแม่ของทั้งสองฝ่าย